นี่นะ นี่นะ เอานะนี่ เอานะนี่
<laughs> กบใหญ่พี่น้องกบใหญ่ <laughs> โอ้ยตัวใหญ่นี่ มาเอาเอียบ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  แต่ว่าจะพองูไปจ้ะ จ๊ะเอกระปูอีกแล้ว
โตแม่
ปูคือเก่า เออล้างอ่อนๆพี่น้อง อืม ล้างอ่อนล้างอ่อน จ้ะกบพี่น้องกบ กบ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  บักเอฟเอฟเอ้ย สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง มื้อนี้นะลมลมลมแท้ลมว่าอีหลีพี่น้องลมแห้งแห้งในกล้องกันนะสิลมอยู่มื้อนี้ออกมาทงไร่ทงนาพี่น้องถึงสิลมถึงสิหนาวถึงสิหยังก็อย่าการทำมาหากินมันต้องดำเนินไปเรื่อยๆคันซั่นบ่มีอยู่มีกิน <laughs> นี่ กบพี่น้องกบ มาขุดกบมาหาเอาเท้าบ่
แม่น
ขุดกบแล้วก็มาหาเอาเท้าพร้อมพี่น้อง อันนี้ก็ว่าสิขุดเอากระปูแต่มันบังเอิญได้กบ
ได้กบ
หมานหมานแบบบังเอิญ
ฮูทำอิฐเลยได้อ้าย
ว้าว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 
ตัวสีเหลือง
หมานหมานหมานพี่น้องไปเลาะเบิ่งอีกพี่น้องบางเทื่อได้หมู่มันเติมอีก ป่ะเดี๋ยวไปหานำกัน บ่หนาวบ่ บ่หนาวบ่ หึ หนาวอยู่บ่ อากาศหนาวแฮงพี่น้องงูก็จะเข้าอยู่ คุม อากาศหนาวหรือว่ามันเจ็บมัน
เอามันบ่หนาว
เออ
แต่เบิ่งในกล้องก็พอแหละ
เออมันนั่นน่ะกระดูกมันหัก
ห่วยห่วย ฮะ
กระดูกมันหัก
แม่นติ
อืม
ห่วยห่วยบ่แม่นแน่น่ะ
กระดูกมันหัก
มีเลือดนะนะ
กระดูกมันหัก หาหยังมันน้อยๆนะ
ใช้กระตาแนวใส่
จักแต่ยังสิน้อยจะจัก
งามอยู่สีเขียวอ่อน
มาเลือกเอา
เออปานน้ำมันแห้งๆเออ
แล้วทั้งขี้เหงื่อทั้งกุ้งอยู่นั่นนี่
เท่ายังไม่เท่าไหม
ทุกอย่างบ่ได้เอา
เออ
เออเอาใหม่เนาะงาม
เท่าไหมเนาะ
เอา
มีแต่กบได้อัน <laughs> บรรยากาศยามแลง ได้เยอะเลย
ว่าพี่น้องฮู้นี่สิมีหยังอยู่บ่ ขุดไปเลิกๆนะ
ถ้ามีน้ำมันมีกบเลย
เลิกอีหลีหูนี้
ตัวนี้
หอมกลิ่นผักกะแยงเหมือนนี้
ก็พอเบาได้อย่างว่า
<laughs> กบเขาเบาบ่
เออ นะครับตอนนี้กำลังจกนะครับ
<laughs> เนี่ยผู้พาอีก
ฟาดเมียบ
สงสัยสิบ่แม่นกบสงสัยสิเป็นกบหลังแข็ง
ก็ลังแทงคือหยัง
ป๊าดโหบักเลิกๆตัวซับนี้
เป็นแม่จ้า
<laughs> มันก็ดุขวัดหูแต่ฮะ
หูนี่หูนี่
เจ้านี่มีจักตีนสิบตีน
ดุขวัดหูแต่แต่ตัวสวยยังนี่ สุดแขน
เลยก่อนมึงก่อน
สิบตีนค่ะ
ก่อนมึงก่อน
ตัวผู้
มาลุ้นนำกันพี่น้องหูนี่ ยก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 อยู่
โอเค
ปูบ่ ปูหรือกบ
โอเคจังแหละทางลงเลย
บางเทื่อมันซ้อนกัน
อืม ตัวเขาได้ก็ยังสอด
กระปู มันก็จะเว้ยกัน
มีเยอะ
บ่มีแต่กระปู ได้แต่กระปูอย่างเดียวปะเบิ่งหูใหม่อีก อืม หูนี่เลิกเป็นพิเศษเลยพี่น้อง โอ้ยเลิกเลย จกยากกว่าเก่าหูนี่ เดี๋ยวจะเสียมเขี่ยมันก่อน จับดู งมลงอีกด้วยกองหน่อยหนึ่ง จกถึงอยู่บ่ เลิกแท้ ลมเป็นลมงมลงอีกด้วยกล่องหน่อยนึง ลมขนาดเลยพี่น้อง แต่ว่าจะของงูไปจับ จ๊ะเอกระปูอีกแล้ว
ตัวแม่
ปูคือเก่า ปูซี่แหล่ตัวนี้นะ <laughs> งูตัวนี้อัดหรือไข่
อัด
งูงูอัดเนาะ
อืม
มันเถื่อมันมีหมูมันเออล้างอ่อนๆพี่น้อง อืม ล้างอ่อนล้างอ่อน จ๊ะเอนี่กบพี่น้องกบ กบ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  บักเอฟเอฟเอ้ย <laughs> มันเลยแหละ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
โอ้เฮ้ยโหเลย
นี่ ซ้ำกันเลยกับตัวก่อนนะ
ก็ได้หลายเติบ
ตัวก่อนพี่น้องตัวก่อน
โอ้ต้องขึ้นเลยได้
ซ้ำกันเลย นี่ <laughs> กบตัวซ้ำกันเลยพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่กว่า
นี่
เจ้ากระดาคือกบอยู่เลย
คือกบอ่ะ
ตอนเขาพวก
<laughs> น้องก็ว่าคักขนาดนี้ นี่
ได้สองโต
ได้สองตัวแล้ว
ราคาเห็นเลยจ้ะ
มันอยู่พี่น้องมันอยู่ตัวใหญ่เนาะ บ่คือกบถึกเวทเด้อพี่น้อง
คือหมานวะ
คือตัวใหญ่
หูเกี่ยงอยู่ บอก
อือฮึ
หาหากินกับมันอยู่พี่น้อง บ่แม่นเฮาก้นดอก แม่นางกิ่งก้นมันอีหลีพี่น้องเพิ่นได้สองตัวแล้วเฮาก้นบ่ได้บ่โต
คือหมานแท้
บ่ฮักกะยา
ก็
โอ้มัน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 
ได้
บักเลิกๆหนึ่ง
นี่เถื่ออะไรนี่นะเขาเห็น
งูเห่าได้เนาะ
งูเห่าบ่
น่าสิแม่นเราคาบงูเห่า งูทะเลบ่เป็นตากล้าขุดเด้อ
อ๋อตัว หัวนะหัวนะ หัวนะ
มันหนักหางบ่เออมันเบาหาง
มาต่อ หางยาวจัง
เราใส่
แล้วไปกลัวนี่คุณหางเลย หางยาวหาง
ลมแฮง ลมแฮงเหมาะกับการหลิ้นว่าวพี่น้อง ลมแฮงอีหลี อื้อหือ ลองมึงเสียงเสียงธนูมัน อืม อันนั้นเห็ดธนูมันยางบ่ กระตุกบ่
ลม ลม นิ่งเนาะ
เล่มาสัตว์ดูเล่ มาสัตว์เบิ่งดู สัตว์ขึ้นเลยบ่บัดนี้ จะผูกไว้แล้วบ่เสือกมัน มาหาสัตว์ลองมึงเด้อ โอ้โห เอาพี่น้องลองมา เด็ดเด็ด <laughs> บ่หางบ่ เทื่อแรกบ่ขึ้น บ่หัวเนาะ
มาแล้วมัด
เบิ่งเบิ่งพี่น้องรอบรอบที่สอง โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แก้วโอ้โห ลมแห้งเกินเหตุโอ้
ลมแห้งผลเนาะ
โอ้
<laughs>
แย่โอ้ยเป่าหัวอยู่เลยเฮ้ยกู ลมแห้งโคตรเลย
สงสัยเป็นว่าวขี้เมาอยู่เก่ง หืมเห็นบ่ว่าวขี้เมา <laughs> ว่าวขี้เมานั่นน่ะ
ว้าวกี่เมา
ว่าวเมาเหล้า เซ็ตเซ็ตเซ็ตลงแล้วหัวสักลงไงนะ ต้องได้ปรับปรุงใหม่พี่น้อง เมื่อก่อนพี่น้องมื้อนี้นะหาเรากินก็ได้พออยู่พอกินแล้วได้กบสองตัวกับกระปูหลายเติบพอกินแรงแล้วพี่น้อง บางเทื่อเหลือกินฮอดมื้อเช้าอีกเมื่อก่อนพี่น้องมื้อหน้าจัง พ้อกันใหม่พี่น้อง